ค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยมีเทคนิคไดคัตภาพพื้นหลัง สวยคมชัดและรวดเร็วมาฝากกันค่ะ เข้าไปที่ Play Store ค่ะ เข้าไปที่ Photo Room นะคะ ดาวน์โหลด แต่ว่าพอดีแม่ปุ๋ยโหลดแล้วขออนุญาตเปิดค่ะ เข้าไปที่บวกค่ะ ไปเลือกภาพที่เราต้องการนะคะแม่ปุ๋ยเลือกภาพนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ภาพไดคัตแล้วนะคะ เลือกพื้นหลังค่ะ เราต้องการลบภาพพื้นหลังออก เท่านี้นะคะ แล้วก็กดเซฟค่ะ ส่งไปที่แกลเลอรี่ค่ะ แล้วเราก็ออกเลยค่ะ ไปทำภาพกันที่ PicsArt นะคะ เข้าไปที่โปรแกรม PicsArt เลยค่ะ เลือกพื้นหลังมาสักอันนึง ให้กดเลือกสีชมพูแล้วกัน เลือกที่รูปภาพที่เราต้องการเมื่อกี้ค่ะ เห็นไหมคะเท่านี้เราก็มีภาพสวยๆแล้ว เพิ่มค่ะ เราก็มีภาพสำหรับ ที่จะมาทำแคปชั่นกันแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ของแม่ปุ๋ยดีแล้วมีประโยชน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ